สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผม นายประเสริฐอาริมิตรครับเป็น รองนายกเทศมนตรีตำบลหงาวและก็เป็นคณะกรรมการวัดบ้านหงาว ก็ จะจะไม่ได้นำวัดบ้านหงาวครับวัดบ้านหงาวเราเกิดจาก คณะกรรมการหลายๆส่วนมาร่วมกันพัฒนาวัดบ้านหงาว ผมจะเล่าว่าหงาวเราเกิดจากการทำเหมืองแร่ดีบุกตั้งแต่รัชกาลที่สาม มีหลายพื้นที่มาอาศัยอยู่ที่หงาวมาทำเหมืองแร่ดีบุก จนเกิดเป็นชุมชนบ้านบ้านทุ่งหงาว เพราะฉะนั้น เราเลยคณะกรรมการบ้านหงาวเลยคิดว่าพระประธานวัดหงาว เราจะต้องสร้างด้วยแร่ดีบุกที่เป็นเป็นที่เกิดของชุมชนหงาว จนปัจจุบัน วัดบ้านหงาวเราสร้างโบสถ์เพราะฉะนั้นเราเลยสร้างองค์หลวงพ่อดีบุกให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวหงาวจนมาถึงปัจจุบัน หลวงพ่อดีบุกเราสร้างด้วย ดีบุกสองตันครึ่งรอที่หน้าโบสถ์วัดบ้านหงาว วันที่ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็ วันที่สิบสิงหา จนปัจจุบันเป็นที่ ที่ยึด เหนี่ยวจิตใจของชาวหงาวและของระนอง เพราะฉะนั้น ใครมาระนองต้องมากราบองค์หลวงพ่อดีบุก ที่วัดบ้านหงาวเพราะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวหงาวของชาวจังหวัดระนอง ก็หงาวก็เราก็เกิดจากการทำเหมืองแร่ดีบุก แล้วคำว่าหงาวก็เพี้ยนมาจากภาษาจีนฮกเกี้ยนที่แปลที่เพี้ยนมาจากคำว่า โง่โง่ที่ภาษาจีนฮกเกี้ยนที่แปลว่างัวป่าจนทุกวันนี้เราเพี้ยนเรามันเป็นชุมชนบ้านทุ่งหงาว ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยว
เราต้องกราบองค์หลวงพ่อดีบุกพระกิตกะมหาสัญญามุนีคือนางหลวงพ่อดีบุก
ทำบุญก่อน จับโต้ได้ใช่ไหม เออ
พระตองใจอย่างวัดบ้านหงาว เรามาวัดบ้านหงาวแล้วก็เรากราบองค์หลวงพ่อดีบุก ก็
มีจุดได้ไหมเอาแต่ตรงไม้ได้ไหม
ในนามของ ชาวตำบลหงาว
ผมถ่ายภาพอยู่
ในนามของคณะกรรมการตำบล
เอาแต่ดอกไม้ก็เอาแต่ดอกไม้ก็ได้นะ
หรือในนามของคณะสงฆ์ตำบลหงาวก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่ท่านได้มาเยือนและได้มา
เออ เดี๋ยวไปติด
ร่วมกัน
พุ่มเงินพุ่มเงินกับหลวงพ่อนะ
มันก็เป็น เจ๊จิตกายสมดุลการสร้างเจ๊เจ้า
ติดพุ่มเงินกับหลวงพ่อก่อน สาธุ
หรือสมดุลกองบุญต่างๆหรือถ้าท่านได้ประกาศของหลวงพ่อดีบุก
เอาหัวขึ้นอะไรหัวเรื่องขึ้นในหลวง
ไว้นี่
ครับ
เราคณะกรรมการชาวหนาวชาว
สาธุสาธุ
ตำบลหงาวก็ต้อง
หลวงพ่อดีบุกเหรอครับ
พ่อดีบุญเลย
สาธุสาธุ
ดีใจที่ท่านได้มาเยือนเรานะครับในโอกาสหน้าถ้าท่านได้มาก็ขอให้ท่านได้ แวะมากราบองค์หลวงพ่อดีบุก
หลวงพ่อดีบุกนะครับ
เชิญทุกท่านก็ทุกท่านมาแล้วอย่าลืมครับ รับดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการได้เลยครับมาเลยครับที่กองอำนวยการเรามีเจ้าที่คอยบริการดอกไม้ธูปเทียนครับ
ก่อนขึ้นไปชมหลวงพ่อดีบุกแล้วก็มาวางดอกไม้ก่อนนะ
แล้วแต่จิตศรัทธาครับรับดอกไม้ธูปเทียน ไม่ต้องถามว่าราคาเท่าไหร่ครับแล้วแต่จิตศรัทธาเราแล้วแต่ศรัทธาครับ มาแล้วก็อย่าลืมครับ รับดอกไม้ธูปเทียน
สาธุสาธุ
ที่
สวัสดีครับทุกท่านครับ
เชิญทุกท่านทุกท่านครับ
จะพาขึ้นไปชมหลวงพ่อดีบุกนะครับ
มาวัดบ้านหงาวอย่าลืมครับอย่าลืมกราบนมัสการองค์หลวงพ่อดีบุก
มีที่เดียวในประเทศไทยเป็นหลวงพ่อดีบุก
พระติปุกะมหาสยามณีศีลนังหลวงพ่อดีบุกพระทองชัยแห่งวัดบ้านหงาว เชิญทุกท่านเชิญทุกท่านมาแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมกราบนมัสการองค์หลวงพ่อดีบุกพระติปุกะมหาสยามณีศีลนังหลวงพ่อดีบุกพระทองชัยแห่งวัดบ้านหงาว
เขตนี้เมื่อก่อนเป็น
วัดบ้านหงาว
ทะรุงทะรุงแร่ดีบุกนะครับ
เรา มีพระประธานที่สร้างด้วย
พระประธาน
แร่ดีบุกทั้งองค์นะครับ ว่าใช้แร่ดีบุกในการสร้างองค์พระ
ก็ใช้แร่ดีบุกในการสร้างองค์เลย
แต่ครับที่เราบอกว่า
จังหวัดระนองเจ้าเมือง
น้อยเดียว
ยุคต้นๆก็สร้าง
ในการ หล่อพระประธาน
เป็น
องค์หลวงพ่อดีบุกวัดบ้าน
อาชีพ
เพราะฉะนั้น
ทำเมืองแร่สมัยรัชกาลที่สาม
อย่างที่เดียวในโลกพระประธานที่
อ๋อ
สร้างแร่ดีบุก ในเวลา เป็นข้อต้อง เป็นพระผู้ว่าที่ของ เป็นพระผู้ว่าที่ชาวจังหวัด ก็เริ่มตั้งแต่เด็กอยู่ก็คือ ก็มีองค์หลวงพ่ออยู่เป็นพระผู้ว่าที่หนึ่ง หรือสร้างเป็นอะไร รวมกันผู้ที่ต่างเป็นหา บริการ รวมกันที่งานการโดย มาร่วมกัน เพื่อเป็นที่ตา ที่ตา ก็ เราก็มี ที่ตายอยู่เรื่อง เดินได้ของที่ตาย แล้วก็ผู้ชายก็มีพ่ออยู่ ถ้าเรื่องเดียวก็เรียกหลวงพ่อ หน้าตาเก้าต่อปี โดยการพยายามอ่านดูเราจะว่ามาดูที่ไป หลวงพ่อที่มา ก็อยู่ในทางที่ เพราะฉะนั้นคนที่มาดู ก็จะถูกท่าน องค์ท่าน เราเห็นที่ก็เรียก หรืออะไรเรา หาได้ ที่พระเจ้า ธรรมชาติ ก็ให้กับผู้ได้รู้ว่า เรา ก็ อยู่ในชาติของเรา จากหลวงพ่ออยู่แล้ว เรื่องทำบุญนำมา ร่วมไปที่ ตัวเมืองเก่าวัดบ้าน ให้อาหารปลาหานก ซึ่งในวัดเราก็มีปลาหลายหลายประเภทครับสำหรับ ปลาไหลแดงปลาไหลน้ำปู ปลาสวาย ปลาเลือด หรือว่าปลา บึก อีกหลายหลายชนิดครับที่อยู่ ตัวอะไร นะครับน้ำเรา คือมีมากมายมากมายคือเรื่องเรา เรื่องเรา เรามา แล้ว ไหนเรื่อง เรา มาที่ไหนในไทยเรา โดยที่เราที่เราที่เรา เรา ลูกสาวสาวของพ่อ พระบิดาแก้วมณีหลวงพ่อ ต่อไปที่เราการแก้ปัญหา การทำบุญเราจะเองก็ทำให้เราเป็นการทำบุญกัน มาเราจะเราจะจากหลวงพ่อ พระบิดาแก้วมณีหลวงพ่อ พระองค์พระ เราก็จะได้เป็นมาว่า เรามี สองสามสี่ห้าหมู่ห้าก็ไป หมู่สี่ก็ไป หมู่สามก็หมู่ห้า หมู่สองก็ บ้าน เราหมู่สอง บ้าน แต่จะสร้างมาในการถูกว่าที่มา รู้มาสอง มาเราได้สัญญา โดยต่อ ลูกเรา ก็ เลย ที่มา เลยลูกของ คุณตา หลวงพ่อ พระบิดา เจ้า หลวงพ่อ เราก็เรียกว่าหลวงพ่อ ชื่อนาก็ ก็แปลว่า ผมรู้ผม มาเลย จาก วิมานแก้ววัดบ้านหงาว ก็วิมานแก้ววัดบ้านหงาวก็ ด้านในเราจะมี องค์หลวงพ่อดีบุกองค์จำลองที่หล่อด้วยดีบุก
โอ
ครึ่งตันครั้บห้าร้อยกิโล อยู่ใต้ต้นโพและเป็นงูแก้วณปัจจุบันเราก็ยังสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์
โอ้
งานนี้เราจะ เป็นงานบุญให้เป็นเรื่องราวของพระมหาชนกเพื่อสดุดีให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพ่อของแผ่นดิน
อ๋อ
ข้างในก็เราจะมีองค์หลวงพ่อดีบุกจำลอง ตรงข้างในนี้ก็จะมีพิธีฝังลูกนิมิต ตามตามโบสถ์ทุกประการใช้ในพิธีโบสถ์ได้ปกติ
องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อดีบุกเหมือนกัน
นี่ ดีบุก องค์นี้ก็ใช้ดีบุกหล่อในดีบุกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ดีบุก ครึ่งตันก็ห้าร้อยกิโล ก็ เพื่อให้สำหรับ นักท่องเที่ยวที่ไม่สะดวกที่จะขึ้นชั้นสองก็ได้มากราบองค์หลวงพ่อดีบุกจำลองในวิมานแก้วชั้นล่าง
อ๋อ ข้างล่างใช่ไหม ดีบุกกับเหล็กต่างกันตรงไหน
ดีบุกความเข้มแข็ง ดีบุกนี่เป็นสารที่มาเคลือบ เคลือบเหล็กอย่าให้ขึ้นสนิม
โอ้แร่ดีบุก
ใช่ครับ
ที่เคลือบสังกะสีเคลือบอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอ้
ใช่ใช่ครับ
ผมอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ที่แป๊บน้ำพวกไอ้นั่นตัวเคลือบนะตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เคลือบ ใช่ใช่ถ้าไม่เคลือบก็เป็นเหล็กดำแต่ถ้าเคลือบแล้วมันเหมือนเหล็กกาวไนท์เลยเหล็กตัวเคลือบไม่ให้ขึ้นสนิม
คือ โอ้ โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสนิมอ๋ออันนี้อันเดียวเนี่ย
ใช่ ใช่แล้วก็ดีบุกนี่มันก็มีเยอะอยู่ที่หงาวเลยนะน้องนี่ที่หงาวเยอะเพราะที่หงาวนี้เรามีสมัยก่อนเรามีการสัมปทานเหมืองแร่ดีบุกเรามีเหมืองแร่เฉพาะในหงาวเป็นร้อยเหมืองแล้วก็มีเรือขุดอยู่ประมาณสามสี่ลำ
โอ้ อ๋อ โอ้
เรือขุดเท่ากับตึกเจ็ดชั้น ก็ในมหาลัยเมืองแร่ที่ว่าดูในหนังในในหงาวนี่เรือลำใหญ่กว่านั้นเยอะเท่ากับตึกเจ็ด้ชั้น
โอ้ โอ
ที่มาลอยเหมือนแท่งเหล็กลอยอยู่ในในน้ำนี่เป็นบ้ริษัทของฝรั่ง
โอ โอ้บริษัทฝรั่งมาสัมปทานอยู่ที่นี่
ใช่
สมัยโบราณสมัยรัชกาลที่สามเขาปิดเมืองไปช่วงไหนครับพี่
แล้วก็ เหมือน ก็ปีจำไม่ได้แต่พศสองพันห้าร้อยประมาณสี่สิบหรือประมาณช่วงนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบกว่าๆหรือว่าสามสิบกว่านี่นะ
อ๋อประมาณนี้ใช่ไหม
ช่วงหลังๆแย่
อ๋อ
แต่ถ้าจำรายละเอียดจำไม่ได้
จะไม่ได้ใช่ไหมขอบคุณครับพี่ประเสริฐ
ไม่เสร็จสมบูรณ์ด้านนี้ก็ยัง
เอ่อยังตกแต่งอีกอยู่
ทางนี้ผมออกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ขอบคุณนะครับ
ทั้งข้างบนด้วยและทุกอย่างเนี่ย
สาธุสาธุ สาธุ ขอบคุณพี่ประเสริฐที่มา เที่ยวชม เชิญชวนพี่น้องชาวไทย
ก็ต้องขอเชิญชวนครับถ้ามีโอกาสแล้วก็มากราบองค์หลวงพ่อดีบุกที่วัดบ้านหงาวจังหวัดระนองครับเป็นคู่บ้านคู่เมืองของชาวหงาวของชาวระนอง และก็เป็นหลวงพ่อเป็นพระประธานที่สร้างโดยดีบุกองค์เดียวในโลกที่สร้างด้วยดีบุก ที่ถ้าจะกราบองค์หลวงพ่อดีบุกต้องมากราบที่วัดบ้านหงาว ขอเชิญทุกท่านครับถ้ามีโอกาสได้มากราบองค์หลวงพ่อดีบุกที่วัดบ้านหงาวครับ
ขอบคุณครับ